เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านท่านท่านกันอีกเช่นเคย พบกับผมอีกแล้วซูลูปากา กันเหมือนเดิมในเกมพยัคฆ์แห่งโชคลาภ Fortune Tiger น้องเสือที่รักของเราทุกๆคนนั่นเองเกมโปรดของผมเลยนะเกมนี้มาดูกันเลยกับงบประมาณ สามหมื่น บาท ผมบอกเลยนะว่าวันนี้ผมจะใส่ให้สุดกับน้องเสือ เพราะว่าน้องเสือนี่พาผมบวกมาเยอะแล้ว เบ็ดละหนึ่งร้อยกันไปยาวๆก่อนนะครับผม มาหน่อยน้องเสือ นี่ไง
Nice.
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
Nice.
ผมผมชอบนะ มันไม่ซับซ้อนเนี่ยเก้าช่อง วัดวัดกันไปเลย วัดใจกันไปเลย ลูกผู้ชายนะครับ ลูกผู้ชาย คูณสิบจะมาไหม น้องส้ม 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 มาไหมครับผม มาไหม อีกอันเดียวเท่านั้น น้องส้ม โอเค ก็ยังได้ ก็ยังได้ สองร้อยสี่สิบบาท
Yeah.
มาเรื่อยๆกันไปเลย
Hmm.
ณวันนี้ ผมบอกแล้ว เกมโปรดผมแล้วนะ น้องเสือนี่แบบ เกมโปรดเลยนะ มาดูกันว่าจะมีเกมไหนมันล้มได้ไหม ไปกันต่อ ไปกันต่อ ผมอยากได้คูณสิบอีกอะน้องเสือแจกคูณสิบ โอ้โห เดี๋ยว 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 เต็มหน้าแบบนี้แล้วคูณสิบ โอ้โห แบบนี้มันไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยครับทุกคน ห้าหมื่นครับ
Nice.
เห็นเหมือนกันไหมเมื่อกี้
Hmm.
ห้าหมื่นเจ็ด ท่านผู้ชม โอ้โห ช็อกเลย อันนี้ดวงล้วนนะ ผมบอกเลย ดวงล้วน เพราะผมรักน้องเขาไง น้องเขาก็เลยให้ผมนี่ไง โอ้โห ทุกคน คูณสามหมื่นตรงนี้แปดหมื่นแล้ว เดี๋ยว รอบนึง ทุกคนมันบ้าคลั่งมากครับตอนนี้ โอ้โห นี่ช็อกเลยนะ ช็อกเลย เล่นกันตั้งแต่ต้นคลิปแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห แล้วท้ายคลิปผมจืดจางทำไงอ่ะ โอ้โห สองหมื่นหก สองหมื่นสองหกร้อย ในก็ขนาดนี้แล้วทุกคน มา ใครคิดว่าผมถึงสองแสนได้คอมเมนต์มา ผมอยากจะลองสองแสนลองดูว่ามันจะได้ไหม ผมจะเดินสูตรตามเดิมเลยนะ มาดูกัน สำหรับน้องๆหนูๆท่านไหนนะ เห็นพี่เดือดๆแบบนี้ก็ อายุยังไม่ถึงสิบแปดปีพี่ก็ไม่แนะนำนะครับ แต่ท่านผู้ชมท่านไหน ที่อายุถึงผมรับรองเลยมาแตกไปด้วยกันคูณสิบเนี่ยดูเอา มาแตกไปด้วยกันกับผมที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย รับประกันได้เลยว่าแตกหนักแตกใหญ่แตกจริงๆ สุดท้ายคูณสิบเข้าแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบอีกครับ สองหมื่นห้าพันผู้ชม มาดูกันว่าสองแสนจะถึงไหม ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งไลค์เท่านั้นหนึ่งไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับผม
Nice.
แล้วจะมีคลิปสนุกสนานแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมดูอีกแน่นอน ส้มมา ส้ม ส้มมา ส้ม ส้มมา ส้มมาหน่อย
Yeah.
ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ ไม่มีเงียบเหงา ตอนนี้ใจสั่นไปหมดแล้ว ผมจะเอาสองแสนจากน้องเสือ มาดูนี่ผู้ชม เอาอีกแล้ว น้องเสือให้เราอีกแล้วนะผู้ชม โอ้โห เอ้ย เดี๋ยวมีคนบอกพี่มันปล่อยเลทหรือเปล่า ไม่รู้ครับ ไม่รู้อะไรเลย มีหน้าที่เล่นครับผม ผมเป็นคนเล่นนะครับผม ดูครับ สามหมื่นสามพันสองร้อยบาท แตกกันไป
Nice.
สวยๆ ขออีกสักสามรอบอะ
Nice. Yeah.
จะถึงสองแสน
Nice.
มากันต่อครับ มากันแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยตกใจกันไปเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม ตอนนี้แสนหกไปแล้วนะ ตอนนี้แสนหกไปแล้วนะ ถ้าแตกสองแสนนี่เป็นสถิติใหม่ของผมเลยนะ ตอนนี้ผมจะไม่หยุดนะ เป็นปกติผมหยุดไปแล้วนะ แต่นี้ผมจะไม่หยุดเพื่อท่านผู้ชมเนี่ย เห็นไหม ผมจะไม่หยุดเพื่อท่านผู้ชมทุกท่าน
Nice.
ผมอยากรู้ว่ามันจะถึงไหม สองแสนบาทของเรา ย้ำว่าสองแสนบาทไทยนะท่านผู้ชม ไม่ใช่สองแสนกีบนะ
Yeah.
มา ตอนนี้แสนเจ็ดไปแล้วนะ เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ ได้ทีละเล็กทีละน้อยก็เอาครับผม เอา เพราะเราต้องการจริงๆกับสองแสนบาทที่จะมาถึงนะครับผม
Nice.
ไปกันให้สุดกันเลยวันนี้ผมรับประกันเลยว่าสุดที่สุด สุดมากๆ สุดกว่าทุกคลิปที่เคยมีมาคูณสิบมาแบบนี้มาไหม จะมาครบทุกช่องไหม มาลุ้นกันแบบนี้ดีกว่า น้องเสือเต้นแล้ว ให้มาหน่อย อันสุดท้าย โอ้โห คน แบบนี้มันก็ได้ลุ้นนะผมว่า ใกล้เคียงครับ ใกล้ความจริงเข้าไปแล้ว เลขเมกะไปแล้ว โอ้โห ลิ้นพันกันแล้วทุกคนมันตื่นเต้นมากจริงๆ นี่มันครั้งแรกเลยนะ ผม ตอนที่ผมเล่นตอนนี้ไม่ได้อัดคลิปอย่างเงี้ยก็ไม่ถึงขนาดนี้นะอันนี้แบบ ให้บุญบารมีท่านผู้ชมช่วยไว้นะ มาดูกันสองหมื่นห้าท่านผู้ชมบวกมาอีกสองหมื่นห้า น้องเสือเต้นดุกดิกกันเลยทีเดียว เก้าแล้วทุกคน เก้าแล้ว อีกหก อีกสี่พันบาทเท่านั้น โอ้โห จบเลยครับแบบนี้จบเลยแบบนี้จบเลย แบบนี้จบเลยท่านผู้ชม อือหือ นี่เป็นครั้งแรกของผมจริงๆนะ ครั้งแรกเลย ที่สองแสน สองแสนบาท ท่านผู้ชม ตอนนี้แบบ
Nice.
ต่อมาอีกครับต่อไปอีกนิดหน่อยมาดูว่ามันจะขึ้นได้ถึงไหนผมว่าดวงมันกำลังขึ้นว่ะตอนนี้ คูณสิบมา ได้ไหม น้องหยก น้องหยก มาไหม มาไหมน้องหยก อีกสองช่องเท่านั้น โอ้โหไม่เป็นไรครับนิดนิดหน่อยหน่อยก็เอา ไปกันอีกสักนิดหน่อยแล้วกันนิดหน่อยจริงๆนะท่านผู้ชมอันนี้ให้อีกนิดหน่อยจริงๆนะ ไปก่อนนี้ไม่ไหวแล้วหัวใจผมจะวายครับ แน่วายมาเลยเห็นไหม คูณสิบเป็นอะไรรอบนี้เป็นน้องส้ม น้องส้มจะมาไหมมาแล้วสามช่องท่านผู้ชม เติมมาอีกโอเค ได้มาอีกขออีกลูกเดียวส้มอีกลูกเดียว ส้มลูกเดียวไม่ตกนะท่านผู้ชม ไม่เป็นไรไปกันต่อ โอ้โหมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ผมขอปิดคลิปสวยๆไว้ประมาณนี้ดีกว่าก่อนที่ผมจะหัวใจวายตายนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe สี่หมื่นหกพัน ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมพูดถูกผิดผิดละกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของเราซูลูปากา กันด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปกับภาพสวยๆประมาณนี้สวัสดีครับ